สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกโยคะโฟลว์นะคะ ในตอนเช้ากัน ห่างหายกันไปนานเลยค่ะ วันนี้เรามาฝึกด้วยกันนะคะ นั่งทับส้นเท้า หายใจเข้าออกนะคะ ให้มีสมาธิสักครู่ พนมมือไว้ระหว่างอก กำหนดความตั้งใจของเราในการฝึก สังเกตร่างกายของเราให้ละเอียด มือแตะที่ทรวงอก ยืดลำตัว ให้รับรู้นะคะ ถึงลมหายใจเข้าและลมหายใจออก อยู่กับปัจจุบันขณะ จากนั้นหายใจเข้าค่อยๆกางแขนออก เปิดอก ยืด หายใจออกท้องแฟบโก่งหลัง เอามือมาประกบกัน หายใจเข้ากางแขนออกยืดอกแอน หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลัง ประกบฝ่ามือ ยืดสะบักทางด้านหลัง หายใจเข้า เปิดออก หายใจออก คราวนี้วางมือลงด้านหน้า แล้วโก่งหลังเขม่าท้อง ก้มศีรษะ แล้วหายใจเข้ายืดอกแอนสะโพก หายใจออกโก่งหลัง ก้มศีรษะ คลายหลังนะคะ ค่อยๆวางอกวางลำตัวลง เบบี้คอบรา ยกอกลอยขึ้นมา มือประคองพื้นไว้เพียงเบาๆ จากนั้นดันลำตัวกลับขึ้น กดสะโพกลงไปที่ส้นเท้า หมอบในท่าเด็กชายโพส ค่อยๆไต่มือไปทางด้านซ้าย พับลำตัวลง กลับมาแล้วไต่มือไปทางด้านขวา ค่อยๆยืดลำตัวพับลง กลับมาตรงกลางค่ะ ยกลำตัวขึ้น ยืนด้วยเข่า หายใจเข้ากางแขนยืดอก หายใจออกวางมือกลับลงไปที่พื้น แล้วโก่งหลังเขม่วท้อง หายใจเข้ายืดอกแอนสะโพกยกคาง หายใจออกโก่งหลังเขม่วท้อง คลายหลังค่ะ ไต่มือไปด้านหน้าแล้วค่อยๆวางลำตัวลง คราวนี้มือดันพื้น ยืดอกขึ้นมา คอบราโพส ยกตัวขึ้น Downward Facing Dog ในช่วงแรกนะคะ เรารู้สึกตึงอยู่ ค่อยๆยืดทีละขาก็ได้ บางครั้งเราก็หยุดฝึกไปนานนะคะ เราสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลาเลย ยกขาขวาเตะขึ้น ก้าวเท้าไปด้านนอกมือ ขาซ้ายเราตึงนะคะ แล้วก็เหยียดขาขวากระดกเท้า งอเข่า มองไปด้านหน้ายืดหลัง ทำสลับนะคะ เหยียดขา แล้วก็งอเข่า แล้วก็เหยียดขา งอเข่า กลับไปที่แพลงค์ ค่อยๆวางลำตัวลง ยกอกยืดขึ้นคอบรา ยกตัวขึ้น Downward Dog ผ่อนคลายศีรษะลงมือดันแมทไปด้านหน้า ยืดส้นเท้ากดลงไปหาพื้นค่ะ ยืดน่อง ยืดข้อเท้า แล้วยกขาซ้ายเตะขึ้น ก้าวเท้ามาด้านนอกมือซ้าย ขาขวาเหยียดตึงค่ะ ยืดหลัง แล้วก็ค่อยๆเหยียดขาซ้าย สลับนะคะ งอเข่า แล้วก็เหยียดขา เป็นการวอร์มขาก่อนนะคะ งอเข่า เหยียดขา งอเข่า แล้วกลับไปค่ะ แพลงค์ ค่อยๆวางลำตัวลง ยกอกขึ้นมาคอบรา แล้วยกตัวขึ้น Downward Facing Dog พยายามหายใจลึกยาว ค่อยๆเดินหรือก้าวมาด้านหน้านะคะ ยกอกยืดหลัง พับตัวลง ยกลำตัวค่ะ ยืนขึ้นเหยียดสองแขนขึ้นยืดลำตัว แล้วลดมือลงระหว่างอก แล้วยืนนิ่งนะคะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจ พนมมือระหว่างอก ยกสองแขนวาดขึ้นยืดลำตัว พับลำตัววางมือ ผ่อนศีรษะ ยกอกยืดหลัง ก้าวเท้าไปด้านหลัง Plank Pose วางลำตัวลง Cobra Pose Downward Dog ค่อยๆทำไปตามที่ร่างกายของเรานะคะ ถ้าเราตึงเราก็รู้สึกว่าเราตึง ก็ทำเท่าที่เราทำไหว ก้าวเท้ากลับมาด้านหน้า ยกอกยืดหลัง พับลำตัวลง ยกลำตัวขึ้น ยกสองแขนวาดขึ้นไปค่ะ ยืดอกยืดซี่โครง แล้วลดมือลงระหว่างอก ไปโฟลว์กันค่ะ พนมมือระหว่างอก วาดสองแขนยืดลำตัวขึ้น ค่อยๆพับลำตัว วางมือลง ยืดแผ่นหลังยืดอกลงไปด้านล่าง ยกอกยืดมองไปด้านหน้า เก็บท้อง ก้าวเท้าไปด้านหลัง แพลง ค่อยๆวางลำตัวลงนะคะ แล้วยืดอกขึ้นคอบรา ยกตัวขึ้น Downward Dog ยกขาขวาเตะขึ้น ค่อยๆยืด ก้าวเท้าค่ะ มาด้านหน้า มองไปด้านหน้าค่ะ กดเท้าแล้วเหยียดนะคะ งอเข่า แล้วก็เหยียดขา งอเข่า แล้วก็เหยียดขา ไม่ได้ฝึกนานค่ะ ตึงนิดนึงค่ะ กดเท้ามั่นคง ทรงตัวเอาแขนกางออกไป ยกตัวขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆวาดสองแขนขึ้น ประสานมือด้านหลังศีรษะ ยืดอก แล้วทรงตัวไว้ค่ะ เหมือนเราพยายามที่จะแอนอกนะคะ เอนลำตัวไปด้านหลัง เอาเท่าที่เราทรงตัวได้นะคะ จากนั้นลองเหยียดแขนยืดไปให้ตึง ให้แขนเราไปอยู่ด้านข้างใบหู ยืดไหล่ไปค่ะ คลาย วางมือลงด้านในค่ะ ยังคงงอเข่าขวาไว้ขาซ้ายเหยียดนะคะ แล้วก็ไต่มือ ก้มตัวลง ศีรษะผ่อนลงไป ขยับตัวกลับมาค่ะ อยู่ตรงกลางหมุนเท้าตามนะคะ แขนขวาไขว้หลัง ยกแขนซ้ายยืดค่ะ เข่าซ้ายงอ แล้วค่อยๆ reverse กลับไปด้านหลัง ดึงตัวกลับมาค่ะ หมุนเท้าเข้าหากันเล็กน้อยนะคะ ยืนแยกขาออกให้กว้าง แล้วยืดลำตัวเหยียดแขน ค่อยๆพับลำตัวลงวางมือ ยืดอกยืดหลังค่ะ ค่อยๆพับตัวลงไป เอามือไปจับข้อเท้านะคะ แล้วค่อยๆถึงเอาศีรษะพักไว้ที่พื้น แล้วยืดสะโพก เหยียดขาทั้งสองข้าง เดี๋ยวเราไป headstand นะคะ ถ้าใครยังทำ headstand ไม่ได้ไม่ต้องทำ วันนี้น้องก็ไม่ได้ฝึกมานานนะคะ อาจจะขึ้นไม่ไหว ก็ดูตามสภาพร่างกายนะคะ อาจจะกระทอกกระแทกนิดนึง ก็อาจจะอยู่แค่เพียงนี้เพราะว่าพื้นมันก็จะ ไม่เรียบนะคะ มันจะมีความเอียงนิดนึงค่ะ ก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจในการขึ้น อะไรที่เราห่างการฝึกฝนไปนะคะ มันก็ทำให้เราทำได้ไม่คล่อง เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาฝึกใหม่ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงค่ะ วันนี้เรายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราทำไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเราก็จะพร้อมเอง วางมือลงด้านในขาขวาค่ะ แล้วก็วางเข่าซ้ายพัก ก้มตัวพักนะคะ ยืดตรงสะโพก เข่าขวาเรางออยู่นะคะ ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา แล้วก็ลองสไลด์ขาขวาเหยียดออกไป เฉียงๆออกไปด้านข้าง ยืดลำตัวไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ลองค่อยๆนอนคว่ำลง ได้วางลำตัววางอกลงไป สิ่งสำคัญของการฝึกโยคะไม่ใช่ท่ายากๆนะคะ อยู่ที่ว่า ถ้าเราทำสม่ำเสมอ แล้วก็ประสานลมหายใจแล้วมีสมาธิ จะเป็นท่าง่ายๆ เราก็ได้รับประโยชน์เช่นกันนะคะ จากนั้นนอนตะแคงไปค่ะ พับขาขวาไปด้านหลัง แล้วก็มือจับหลังเท้า ดีดต้นขา ดีดเข่าขึ้น ผลักสะโพกแอนอกไปด้านหน้าค่ะ ค่อยๆคลายแล้วก็นอนคว่ำ มือวางข้างอกยืดอกขึ้นมาคอบรา ยกตัวกลับไป Downward Dog บางครั้งเราก็ต้องการกำลังใจ เราก็ต้องสร้างพลังจากกำลังใจให้ตัวเองอะค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นนะคะ ยืดไว้ แล้วก้าวเท้าค่ะมาด้านหน้า แล้วก็เหยียดขา งอเข่ายืด นะคะ แล้วก็เหยียดขา สลับกับงอเข่า งอเข่า เท้ากดมั่นคง เอาลำตัวยกขึ้นมาค่ะ กางแขนเหยียดขึ้นยืด แล้วมือประสานกันด้านหลังศีรษะ ค่อยๆยืดอก ทรงตัวไว้ พยายามเปิดอกเปิดศอกกลางออกไป แล้วก็เหยียดแขนค่ะ ยืดดึงให้ตึง วางมือลงค่ะ วางเท้า เก็บเข่าซ้ายงอนะคะ เหมือนเดิม ก้มตัวลง ขยับแขน ขยับมือออกไปด้านหน้า แล้วก็ค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะ ยกตัวขึ้นมาก่อน จากนั้น งอเข่าขวา แขนซ้ายไขว้หลัง เราก็ยืดแขนขวาขึ้น Reverse Warrior เรามาค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะคะ มาพยายามทำให้สม่ำเสมอ กลับมาตรงกลางก่อนนะคะ จากนั้น เอามือจับเอว แล้วก็ค่อยๆยืดลำตัว พับลำตัวลงค่ะ ได้วางมือลงนะคะ หายใจเข้าสักครั้งหนึ่งยืด หายใจออกงอข้อศอก งอข้อศอกลงไป ได้เอาศีรษะวางไว้ ถ้าใครได้ขึ้น Tripod Headstand นะคะ น้องพยายามที่จะโฟกัสตรงต้นขาโคนขาหนีบด้านใน แล้วก็ค่อยๆยกขาสองข้างขึ้น ค่อยๆกลับลงมาค่ะ ค่อยๆหมุนตัวกลับมาด้านหน้า วางเข่าขวาลง งอเข่าซ้ายไว้ แล้วก็วางศอกลง ยืดสะโพกนะคะ เปิดสะโพกแล้วเราได้ผ่อนคลายลมหายใจ ผ่อนคลายความเหนื่อยตรงนี้ ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วก็ค่อยๆสไลด์ขาออกไปด้านหน้าค่ะ ยืดไว้ ค่อยๆพับลำตัวนอนคว่ำลง ถ้าชอบโยคะเราก็มาฝึกด้วยกันนะคะ จะพยายามมาให้สม่ำเสมอนะคะ อาจจะลงอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะสำหรับการฝึก จากนั้นยกขาขึ้นมาค่ะ งอเข่ามือจับหลังเท้า ดีดเข่า ยกไว้นะคะ เหมือนเราแอนหลังเล็กน้อย แล้วก็คลาย นอนคว่ำลงค่ะ แล้วยืดอกขึ้นมาคอบรา ยกตัวขึ้นมา downward facing dog จากนั้นวางเข่าลงค่ะ แล้วก็นั่งพักนะคะ ผ่อนคลายลมหายใจให้เราหายเหนื่อยนะคะ นั่งพักจนเราหายเหนื่อย หรือใครจะนอนพักก็ได้นะคะ หวังว่าการโฟลว์วันนี้คงจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าชอบก็นำไปฝึกกันนะคะ แล้วก็จะพยายามลงคลิปนะคะ อาทิตย์ละครั้ง แล้วพบกันใหม่ค่ะ นามัสเต